ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนกยูงหลานลุงพลนะคะ
บัญชีเอาไว้ เอาเอ็มผ่านให้
ตอนนี้ลุงจิมเอาอะไรมาให้
ผ่านให้
ลุงพลเซ็นนะคะโอ้โห ชัดเจนมาก
ลุงกับป้าใช่ไหมเซน
นะ
แค่นี้อย่างผมยังรู้เรื่องไม่จ่ออย่างมาก
ว่า
อ๋อ ทำไมมันคุ้นจัง
โล่เงิน
ทำไมมันคุ้นจัง
ว้าวว้าวว้าว
จำได้ไหม
จำได้ครับจำได้
เรานั่ง
นั่งงมงมเศร้าๆกัน
งมงมสาวๆในวันที่ฝนลินลินใช่ไหม
ใช่ครับใช่
วันนั้น
มันมีกระท่อมข้างหน้า
เราจะทำตรงไหน
เอานี่
ในบ้านตรงนู้น สองคนงมงมสาวๆ
อ๋อของผมนะ
แล้วก็ให้ผม
อ่า
จ่าเอ็มก็ให้ผมกด
ครับ
จัดเลยป้ากด ปั้ง ได้แล้ว
อืม
ปรากฏว่า5 เดือนก็ยังไม่ได้
ก็ให้ที่หนึ่งก็
แล้วก็ไม่ตามให้ผมเลยนี่
อืม
นี่ นี่ นี่ประกาศ
ก็รอคิว
ให้ลุงเซ็นให้ครับ
ลุงมา
ลุงเคลียร์พื้นที่ให้หน่อยให้ลุงเซ็นให้หน่อย คือเคยพูดไว้แล้วว่าถ้าได้พินมานะครับจะให้ คนแรกนะครับที่ มีพระคุณต่อเรานะครับเซ็นนะครับ เซ็นชื่อนะครับ
ใช่
เป็นมงคลต่อ ชีวิตการทำ YouTube นะครับเพราะว่าเรามาที่นี่เราได้อะไรหลายๆอย่างที่นี่ วันนี้นะครับ ตามสัญญานะครับให้ลุงพลเป็นคนเซ็นนะครับ ขอบคุณผู้ที่อยู่เบื้องหลังไม่ว่าจะจ่าเอ็ม เมเดสตอรี่นะครับ ขอบคุณลุงพลขอบคุณป้าแตน
ที่สำคัญก็คือ FC
ขอบคุณยายอุ่นขอบคุณนิกกี้นะครับที่ช่วยสนับสนุนยอดไลค์ยอดวิวให้นะครับ ที่สำคัญที่สุดก็คือ FC นะครับ อีกไม่กี่คนนะครับไม่ถึงประมาณพันเนาะก็จะถึง
ใช่แล้ว
200,000
200,000 sub นะครับ
โอ
อันนี้แสนนะครับได้นะครับ
้ ถ้าโล่ทองก็ล้านซับ
แสน โอ้
อีกไม่นานเลย
ค งความฝัน เอาแค่นี้ก็
แค่นี้ก็ work แล้วใช่ไหมคะสุดใจแล้ว
สุขใจแล้วครับสุขใจแล้วครับ
พอใจยัง พอใจหรือยังครับ
ก็ พอใจแล้วครับพอใจแล้วครับ
พอใจหรือยังคะ พอใจแล้ว
พอใจแล้วครับนี่คุณซูซาน
ผมอยากได้มาก ฮะ
คุณซูซาน
อ๋อขอบคุณซูซาน
ซูซาน
ซูซาน
ผู้ส่ง
โอ้ย โอ้ยไหนดูเป็นขวัญตาหน่อย
ใบประกาศใบประกาศ
นี่คือใบย่องยอครับ
ยกย่อ
บายยกยอ
ใบย่องยอนี่ไง นี่ไงซูซาน
ก็คือเจ้าของ
อ่ะเจ้าของ CEO YouTube น่าจะใหญ่สุดเลยเนาะ
CEO YouTube ใช่ครับ
ใช่
ผู้บริหาร
และ
ผู้
CEO
นี่อะไรนี่
บริหาร
วอ
ซูซานวอง
วอชิกิ วอชิกิ
YouTube แสน subscribe นะครับ
ใช่
อ่า
เอาเลยค่ะโอ้จิมมี่เรื่องจริง โอ้ย
อืม
อ๋อง่ายครับ
แสนซับแสนซับ
สวยมากนะครับ
อันนี้ก็ให้ลุงนะครับเป็นคนเซ็นให้ครับเพื่อเป็น
เอาออกจากถุงเลย
ให้ลุงดูหน่อย
ไม่เป็นเหมือน เขาบอกเขาภาษาพูดก็บอกเป็น
ใบประกาศ
ปริญญาตรี
ปริญญาตรี YouTube นะครับถ้าใครใบนี้ก็คือจบ
เอ้าแล้วขวดไอ้ลูทูนเข้าไปไหนทำขวด
จบ จบตี ยังไม่เอกยังไม่โท
นะ
อันนี้ตี
ตีนะ
ปอตรี
อันนี้ตีปอตี
ปอตรีนะครับ นี่ ตั้งแต่ยูทูบเบอร์สายลุงนะครับที่มาทำ YouTube ที่นี่นะครับมี จ่าเอ็มได้คนแรกเนาะ
ครับ
มีจ่าเอ็มมีพี่อ๋อ
จ่าเอ็มเลยเอามาคนแรก
ใช่
ที่มาให้เซ็นอ่ะ
ใช่เซ็นอยู่นี่
แล้วก็มีพี่อ๋อ
เซ็นอยู่ในบ้าน
ตรงเซ็นชื่อ
จ่าเอ็มหรือใครเอามาเซ็นตอนนั้นจ่าเอ็มกับไอ้นั่นหรือเปล่า
ใช่
กิบเน็บเอาได้เปล่าไม่ได้หรอนี่จ่าเอ็มเลยเอามาเซ็นครั้งแรกเลย
ครับของผมถึงก่อนเพื่อน เราได้ไวมากนะผมขอแค่เดือนเดียวเองอันนี้5 เดือนเหรอ
โอ้โห ตั้งแต่หน้าฝนอ่ะ
แล้วป้าแตนลุงพลก็ยังไม่ได้นะ
อาจารย์จะ
ป้าแตน
ไม่ขอ
400,000แล้ว
ไม่ได้ขอ
เอ้าบอก
ป้าไม่ขอ
ไม่ขอไม่ได้
เดี๋ยวให้ไม่ได้ขอ
ไม่ขอไม่ขอ
ไม่ขอ
ไม่ลุงมันต้องเอามาติดใบประกาศหน้าบ้านเรานะ
ก็ให้ไปเดนทำให้พี่เด่งทำให้
ป้ามาเซ็นให้ด้วยเลย
เขาอยากให้เดี๋ยวเขาก็ให้
เซ็นสองคนเนาะ
ไม่ใช่
<laughs> อ่า
ลุงก็ สุดยอดแล้วครับวินาทีที่ ผมรอคอย นะครับรอคอยมานานแสนนานนะครับ รอ คลิปนี้เป็นคลิปประวัติศาสตร์นะครับสำหรับลุงจิมมี่นะครับ ตั้งแต่หน้าฝนครับ ตอนนั้น เราทำการขอกับ จ่าเอ็มนะครับจ่าเอ็มตอนนั้นก็น่ารักมากครับ ทำทุกอย่างให้แล้วก็ขั้นตอนในการทำก็ บอกทุกขั้นตอนแล้วก็บอกว่าป๋า อะไรนะกดเลยจิ้มเลยตรงนี้เนี่ย ตรงนั้นวินาทีนั้นโอ้โหหัวใจรัวๆก็โอเคป๋ารออย่างเดียว ครับตอนนี้จะเข้าหน้าฝนแล้วครับก็เพิ่งมา
ก็ต้องรอก็เพิ่งมา
รอด้วยความ
ไม่ของป๋าที่ช้าเพราะโดนเนี่ยเรื่องลิขสิทธิ์เนาะ
เพราะว่าช่องผมติดเหลืองติดแดง
ช่องผมช่องสะอาด
ช่องสะอาด
ช่องสะอาดแค่เดือนเดียว
ต่อมาก็
ควร ผู้นั้นก็ได้เอ้า
เมเดทำให้นะ เมเดก็ทำให้เมเดบอกว่า โอเค YouTube เขารับแล้ว
เดี๋ยวพี่เด่งทำให้
ก็ หายไปอีก
อ่า
รอแล้วรอเล่า แต่สุดท้ายมันเซอร์ไพรส์จริงๆคือเขาไม่ส่งไปบ้านผมนะ
อืม แล้วส่งมานี่
ไม่ส่งเขาโทรหาผมแล้วเขาตามมาถึงหน้าบ้านลุงพลเลย
โอ้ หน้าบ้านลุงพลเลย
แต่ที่อยู่ที่นี่ มันอยู่ในตำบลมุกดาหารนะป้าที่บ้านผมอ่ะ แต่เขาไม่ส่ง แต่เขาส่งมาที่นี่ ขอบคุณบริษัทนั้นด้วยนะครับ ตามมาถึงที่ และผมก็เก็บไว้ประมาณสัก
ลมค่ะ
เกือบเดือนหนึ่งนะครับ ผมเอาไว้ใต้หมอนนะครับนอนหนุนนะครับ
มันแห้ง นอนหนุน
เสร็จแล้วนะครับลุงเซ็น
ผมนอนหนุนนะ
แห้งมันแห้ง
เอาแล้ว
ผมนอนหนุน
มันลบ มันลบ
เพราะว่าพัดลมไงครับ
เกี่ยวไหม
เกี่ยวสิ
เกี่ยวกับ ล็อกก่อนนะล็อกก่อน
ป้าเซ็นได้ไหมป้า
เดี๋ยวป้า
ป้าจ๋า
เรียบร้อยเหลือป้าค่ะ
ป้าจ๋า
นี่ลายเซ็นลุงนะครับ
เซ็นให้หน่อยจ้า
เป็นความสำเร็จของลุงจิมมี่นะครับ
แต่มันลบออกง่ายนะ
ใครที่มาอยู่กับลุงนี่น่าจะได้ทุกคนนะครับ
ถ้าแห้งก็
ลบออกง่ายเปล่า
มันแห้งมันแห้งมันก็จะไม่รก
ไม่ง่ายครับเมจิกไม่ออกครับ
ถ้าเราไม่ทำอะไร
ไม่ออกเมจิกยังไงก็ไม่ออกครับผมขออนุญาตYouTube นะครับบริษัท YouTube ขอให้ลุงเซ็นตรงนี้ให้ผมหน่อย
กินข้างหลังดีกว่าไหม
เอาข้างหลังก็ได้ครับ ลุงเซ็นให้หน่อย
เออระวังมันโดนอันนั้น
นี่นะครับลุงเซ็น
น่ะมันลบออกแล้วมันลบ
นี่
ได้อยู่ได้อยู่
โอ้ย
นี่แหละลุงเอาแบบสินๆนี่แหละ
อะไรนี่อะไรนี่
นี่
โอ
นี่
้มาแล้วโลเงิน
มีรูปหัวใจด้วยครับนี่
โลเงินมาแล้วนะครับเนี่ยของลุงจิมมี่นะครับ
นี่ นี่
100,000 subscriber นะครับยินดีด้วยนะครับ
กดตรงนี้ให้หน่อยด้วยครับนี่เห็นหน้าไหม
ต่อไปจะเป็นบ่าวนุหรือเปล่า หรือนกยูง
เห็นหน้าไหม เห็นหน้าไหม
เร็วๆนี้ค่ะแสนซับ
เห็นหน้าไหม
หนึ่งสอง เอาเป็นเงยหนามัน
ลาย
ก็วันนั้น
หนึ่งสอง
เซ็นสับ
นกยุงก็ได้แล้วเหรอ
ลุงจ่าหัวลุงจ่าหัว
ยังไม่ถึงเร็วๆนี้บอกว่าเร็วๆนี้
ขอบคุณลุงพลขอบคุณป้าแตน
เอาเสร็จหรือยังจิมมี่
นะครับเสร็จแล้วครับ
นี่ลุงเพลงเสร็จแล้ว
เอาให้ป้าเซ็นอยู่นู่น
ขอให้หนูเซ็นไง รออยู่ รอนานแล้ว
อ๋อ
ใจแน่แน่วเลย
ลายเซ็นลุงสวยมาก
อ้าว
เส้นให้เพิ่นแหน่
เซ็นอยู่ เซ็นในกับเป็นตัวตั้งนานเนี่ย
อันนี้เนี่ยปากกา
ลุงจิม
อ๋อตัวนี้มันของแท้เนี่ยมันติดอยู่
ไหนพี่ไม่ของแท้ด้วยเหรอ
แต่ว่าให้มันแห้งก่อนนะลุงจิมมันถึงจะไม่เปื้อน
ไม่เป็นไร
ของแท้ มันจะรอทีเดียวเพราะโลกกันกับทองพร้อมกันเลยบ่เนี่ย
ไม่อันนี้ก็ได้
ข่อยสิได้โล่เพชรแล้วข่อย
โอ้
โอ้
ย
ยเนาะ
สั่งไงสั่งไง
ธรรมดาละสองไง10 ล้าน sub
ซัมบี้เดสกาแล้ว
ป้าทำอะไรอยู่ข้างใน
ฮะ
ป้าเสร็จแล้วโอเคนะครับ
เฮียก็
สำหรับคลิปนี้ก็
บีบี
ซอมบี้
ขอบคุณลุงพลป้าแตนขอบคุณ
เก๋ไก่สไลเดอร์
เก๋ไก่คือได้ทั้งทองทั้งเงินละ
FC ทุกท่านนะครับ ที่ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับดูคลิปให้
เห็นมันว่างๆมันเอาไปผัดกะเพรา
อย่าเห็นเฮียได้หนู
ผมนะครับจนได้ถึง
ได้หรอคะ
เห็นเขาเอาไปผัดกะเพรา
100,000 sub
โอเคนะคะนี่ก็
มาเห็นเลย
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้นกด้วยนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ได้ถ่าย